พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้แอนอยู่เกาะล้านหาดตาแหวนนะคะ ต้องบอกว่าหาดตาแหวนพี่น้องเป็นหาดที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะ บนเกาะล้านพี่น้องคะเพราะว่ามีหาดเป็นหาดที่ชายหาดยาวที่สุดนะคะแล้วก็ น้ำใสนะคะ ทะเลสวย หาดทรายก็เนียนละเอียดนะคะ พี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีเรือนะคะ ตรงมาถึง ท่าเรือตรงโน้นเลยนะพี่น้องเนาะคนก็เลยความ นิยมหลายนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศรอบๆนะ พามาย่างเบิ่งว่าคนหลายบ่ผู้ใดมักคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจแอนเด้อค่ะก็สิได้มีโอกาสมาดูๆนะคะ ตอนนี้ก็ฮ้อนๆนะคะถ่ายคลิปตอนช่วงประมาณเที่ยงนะคะ ตอนประมาณบ่ายโมงพี่น้องเบิ่งสีน้ำทะเลนะคะ เบิ่งงามเด้ เห็นบ่ อยู่ฝั่งหาดตาแหวนนะคะก็สิมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ คือจั่งอั่นท่าเรือหน้าบ้านเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ คนหลายหลายแตกสวดๆนะคะ แอนมากอะเซาอั่นเตียงผ้าใบนั่งพี่น้องนะคะ เป็น เตียงผ้าใบใหญ่100นะคะ คนละ100ทั้งวันเด้นั่งแต่เช้าจนว่าฮอดค่ำพู้นล่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าได้มาอั่น พักผ่อนนะคะ มาว่ายน้ำ แล้วก็มาดูผู้คนเนาะมาหาส่องผู้บ่าวหล่อๆ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นอินเดียหลายค่ะพี่น้อง หลายแน่ก็จะเป็นรัสเซีย อินเดียแล้วก็จีนนะพี่น้องสามประเทศนี่ล่ะ ที่แบบว่าอั่นหนาหูหนาตากว่าประเทศอื่น พู้นน่ะค่ะชายหาดยาวไปฮอดพู้นเด้ หาดนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ ที่สุดแล้ว หาดอื่นก็งามคือกันค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้กว้างบ่ได้ใหญ่ปานนี้ นะคะ โอเคนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเราก็สิย่างกลับขึ้นไปคือเก่า เพราะว่าบ่ไหวแล้ว ร้อนแสบแฮงนะคะ อยากย่างเอาบรรยากาศแบบว่าอั่นส่ำใดส่ำหนึ่งมาฝากทุกๆคนซื่อๆ อีกอย่างแบตเตอรี่ก็สิเบิดเดะ ต้องกลับไปชาร์จแบตพร้อม น้ำทะเลใสๆค่ะเดี๋ยวสิพาลงมาเบิ่งจักคราว ผู้ใดอยากแบบเล่นน้ำทะเลใสๆก็ข้ามเกาะมาเด้อค่ะข้ามมาจากท่าเรือแหลมบาลีฮายเดี๋ยวเบิ่ง อันนี้น้ำทะเลเด้ ดูความใส เบิ่งความใสความหยัง นะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศรอบๆ หาดตาแหวนเล็กๆ น้อยๆ เนาะ บ่ไหวแล้ว ขออนุญาตเข้าฮ่มก่อน ผู้บ่าวหล่อๆ ก็หลายๆ เด้อพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ